เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่าขณะนี้เนี่ยเราเห็นชัดแล้วว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
อืม
ไม่ใช่ว่าคนนี้วันนี้เกิดมาทำอย่างนี้วันนี้เกิดมาทำอีกคนนึงมาทำอีกอย่างไม่ใช่มันเชื่อมโยงกันด้วยเหตุผลเนี่ยเราจะเห็นว่าการแก้ปัญหาเนี่ยมันจึงไม่ใช่เฉพาะปัญหาในพื้นที่การชุมนุม
ค่ะ การค่ะ
มันมีพื้นที่สื่อสื่อต่างประเทศบ้าง นักการทูตบ้าง
ค่ะ
พื้นที่สื่อในประเทศพื้นที่ที่เกี่ยวกับมวลชนในภูมิภาคตรงนี้ครับการแก้ปัญหาเนี่ยถ้าเราคิดว่าไปแก้ที่จุดใดจุดหนึ่งมันไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมแก้สมมุตินะฮะแก้ตรงราชประสงค์เนี่ยผมก็ต้องดูแลด้วยว่าไม่ใช่ไปเกิดในพื้นที่สื่อต่างประเทศ
อืม
ไปเกิดพื้นที่ในสภาซึ่ง
ค่ะ
ทำให้สถานการณ์เนี่ยมันไม่สงบ
ค่ะ
และรุนแรงมากขึ้นเราก็จึงจำเป็นจะต้องแก้ให้มันครบทั้งวงจรตรงนี้
ค่ะที่ผ่านมามีจุดไหนไหมคะที่ท่านนายกรัฐมนตรีมองว่าเป็นจุดที่อาจจะพลาดพลั้งไปหรือว่าเป็นจุดที่รัฐบาลอาจจะตัดสินใจคลาดเคลื่อนไปจนเป็นเหตุให้มีพัฒนาการมากขึ้นหรือรุนแรงขึ้นมีจุดไหนไหมคะที่ผ่านมา
ผมบอกได้เลยครับ ผมไม่ได้มองในเชิงรุนแรงมากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าถามว่ามีจุดไหนบ้างซึ่ง เรามองย้อนกลับไปเนี่ยแล้วก็เราจริงๆผมก็แสดงความเสียใจ ต่อสาธารณะอย่างชัดเจนเลย
ขอโทษไหมคะ
คือทุกครั้งที่ที่ที่มีความสูญเสียเกิดขึ้น นะครับทีนี้ความเสียใจแล้วถ้าบอกว่าถ้ามีความคลาดเคลื่อนที่เกิดขึ้นเนี่ย ผมก็ต้องยืนยันว่าเป็นเรื่องของการ ประเมิน ต่ำเกินไป เช่นในเหตุการณ์วันที่สิบ ยอมรับว่าไม่เคยคิดครับว่าจะมีกองกำลัง ซึ่งเตรียมความพร้อมพร้อมที่จะมีการดำเนินการจนกระทั่งสูญเสียทั้งฝ่ายเจ้าหน้าที่และฝ่ายประชาชน นะครับแล้วก็ล่าสุดที่สีลมเนี่ยครับ เราก็เป็นห่วงอยู่แล้วในแง่ของว่าเมื่อมีกลุ่มคนสองกลุ่มอยู่ใกล้กัน
ค่ะ
ก็วางมาตรการนะฮะคืนแรกดูแล้วยังมีปัญหาคืนที่สองเนี่ยก็กำชับชัดเจนมากขึ้นว่าทำไงมีระยะห่างมีคนกั้นอยู่แต่ประเมินนึกไม่ถึงครับว่าจะมีคนสามารถที่จะใช้อาวุธแบบนี้ทำกับประชาชนที่เขามาชุมนุมหรือมาอยู่อย่างบริสุทธิ์เนี่ย โดยที่ไม่มีเหตุการณ์ของการที่เรียกว่าชุลมุนกันในในจุดที่ว่าปะทะกันเลยคิดไม่ถึงครับยอมรับอันนี้แล้วก็ผมคิดว่าทุกคนที่อยู่นั่งอยู่ที่นี้ก็เสียใจด้วยกันทั้งสิ้นนะครับแล้วก็มีความทุกข์และผมก็ทราบดีเลยว่าทำให้เกิดอารมณ์
ค่ะ
กับสังคมในวงกว้างนะครับบางคนก็ถึงขั้นกับต่อว่าต่อขานตำหนิติติงว่าเอ๊ะรัฐบาลจะปล่อยให้เกิดการสูญเสียของผู้บริสุทธิ์อย่างนี้อีกเท่าไหร่อย่างไรผมยืนยันนะครับว่าไม่มีใครต้องการที่จะเห็นอย่างนั้นแน่นอนนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมย้ำอีกครั้งครับ
ค่ะ
ปัญหาเนี่ยไม่ได้อยู่ที่สี่แยกราชประสงค์อย่างเดียวนะครับแล้วผมยืนยันว่า ข่าวคราวที่มันสับสนเนี่ยบางทีอาจจะต้องสอบถามจากท่านเองนะฮะว่าที่บอกว่าตกลงสลายไม่สลายเนี่ยประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้น นะประเด็นอยู่ว่าจะแก้ปัญหาเนี่ย ต้องทำอะไรบ้าง
ค่ะ
เป้าหมายสุดท้ายเป้าหมายหนึ่งแน่นอนคือการคืนพื้นที่ให้กับประชาชน
ค่ะ
นะครับแต่อะไรก่อนหลังจังหวะเวลาทำเมื่อไหร่นะฮะอันนี้ไม่ใช่สิ่งที่สามารถที่จะมาตอบกันตรงนี้ได้ว่าคืนนี้พรุ่งนี้เจ็ดโมงเช้าจะต้องแล้วนะครับไม่ใช่อย่างนั้น
หนึ่งสองสามบอกไม่ได้ ค่ะแต่ก็ประเมินสถานการณ์ตามพัฒนาการของมันวันต่อวัน
ครับ แต่ไม่ใช่ว่าคิดไม่ใช่ว่านั่งอยู่เฉยๆนะครับไม่ใช่ว่านั่งอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรผมก็นั่งทำงานอยู่ผมว่าวันหนึ่งแต่ละวันนี้ไม่น่าจะต่ำกว่า สิบสี่ สิบห้า ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะครับเป็นอย่างน้อยในบางวัน
ค่ะ ค่ะ ต้องเรียนถามท่านพลเอกอนุพงศ์บ้างนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มองว่าทางสอชเนี่ยก็มีมาตรการในการในการที่จะกดดันผู้ชุมนุม เราอาจจะบอกว่าขอคืนพื้นที่อะไรต่างๆ มันก็เริ่มมีความรุนแรงเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายนมาจนกระทั่ง ยี่สิบสอง ก็ดี หรือว่าตลอดระยะเวลาของการที่กลุ่มผู้ชุมนุมอยู่ตรงแยกราชประสงค์ ก็มีข่าวหนาหู เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะวันนั้น เดี๋ยวจะวันนี้จะขอคืนพื้นที่หรือจะสลายไม่สลายเนี่ยนะคะ นับตั้งแต่ ท่านท่านผู้บัญชาการทหารบกมาดูแลเรื่องนี้นะคะ มีความ คิดหรือว่ามีจุดยืนในเรื่องของการที่จะทำให้การชุมนุมนั้นหมดไปอย่างไรคะ
ก็ในกรอบใหญ่ที่ท่านนายกได้เรียนให้ทราบเมื่อสักครู่นี้นะครับว่า
ค่ะ
ถ้าการทำอะไรเนี่ยมันทำแล้วเนี่ยมันทำให้ปัญหาเนี่ย มันมันมันหมดไป คือความสงบสุขคืนสู่สังคมนะครับ เราก็จะทำในเรื่องนั้นตามกรอบนโยบายของรัฐบาล
ค่ะ
ซึ่งในขณะนี้ถ่ายทอดลงมาในกรอบของสช.อยู่ในขณะนี้นะครับ
ค่ะ
รวมกันเป็นว่าเราพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยมันกลับคืนสู่สภาพความสงบสุขอันนี้เป็นหลักสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับทีนี้ถามว่าจะทำหรือไม่ทำอะไรนั้นก็เป็นภาพใหญ่อย่างที่ท่านนายกได้เรียนให้ทราบแล้วนะครับ
ค่ะ
ผมจะพูดเพิ่มเติมของท่านนายกเพราะท่านอธิบายไปเยอะแล้วนะครับ
ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับการสร้างความเข้าใจที่ไม่ถูกต้อง โดยสื่อหรืออะไรก็แล้วแต่ครับมีมาตรการหมดนะครับอีกส่วนหนึ่งซึ่งผมอดจะพูดไม่ได้ก็คือในส่วนของภูมิภาคนะครับ แน่นอนว่าคนที่อยู่ที่สี่แยกราชประสงค์นั้นไม่ได้มาจากกรุงเทพมหานครเพียงอย่างเดียวมาจากปริมณฑลจังหวัดใกล้เคียงรวมทั้งภูมิภาคด้วยครับเพราะฉะนั้น เราก็ใช้กลไกของกรมนนะครับได้ช่วย สร้างความเข้าใจครับให้กับคนในชาตินะครับว่า
ค่ะ
ปัญหาที่แท้จริงนั้นมันเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ความถูกต้องมันเป็นอย่างไร สิ่งที่เขาได้ยินมาไม่ถูกต้องเป็นอย่างไรนะครับซึ่งผมเชื่อมั่นว่าถ้าทุกคนเนี่ยเข้าใจสถานการณ์ที่แท้จริง และเข้าใจจุดยืนของรัฐบาลที่ต้องการที่จะสร้างความสงบสุขเนี่ยก็คงจะไม่เกิดปัญหา นะครับแล้วก็เมื่อเป็นเช่นนั้นผมก็เชื่อมั่นว่าที่สี่แยกราชประสงค์เนี่ยก็คงจะ ใช้คำว่าคงจะ ไม่มีความชอบธรรมก็ได้หรือว่ามันก็คงจะลดลงไปหรือจะใช้คำว่ามันหดตัวลงไปนะครับซึ่งในตอนนั้นถึงขั้นนั้นเนี่ยถ้าประชาชนผู้บริสุทธิ์เนี่ยเขาไม่อยู่ในกลุ่มนี้นะครับแล้วเราก็สามารถดำเนินการใช้บังคับใช้กฎหมายได้เต็มที่นะครับต่อผู้ที่ยังอยู่นะครับหรือว่าผู้ที่ผิดกฎหมายก็ต้องใช้เจ้าหน้าที่ เข้าไปปฏิบัติจับกุมทำอะไรเนี่ยมันก็จะสามารถทำได้นะครับ
ค่ะ
สรุปแล้วก็คือจะทำในสิ่งที่มันทำให้ประเทศชาตินั้นเกิดความสงบสุขไม่เกิดความสูญเสียแล้วก็เป็นไปตามกรอบของนโยบายของรัฐบาลนะครับ
ค่ะ ท่านผบทบคะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เมื่อวันที่ที่ สิบ เมษายน แล้วแล้วก็ทางกองทัพเนี่ยก็ต้องเสียมือดีในกองทัพไปนะคะเอ่อกองทัพได้บทเรียนอะไรจากตรงนั้น แล้วก็หลังจากนั้นมาเนี่ยค่ะ คาดคิดไหมคะว่ามันจะเกิดแบบนั้นขึ้นมาอีก
สิ่งซึ่งเราไม่เคยคาดคิดเลยก็คือว่า ในความขัดแย้งทางในชาติของเราซึ่งมีคนมีความเห็นแตกต่างกันนะครับ
ค่ะ
จะมีการใช้กองกำลังซึ่งมีอาวุธนะครับ ติดอาวุธแล้วก็ใช้ไม่ใช่ติดอย่างเดียวนะครับและใช้อาวุธอย่างรุนแรง นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยเนี่ย กระทำต่อทั้งทหารซึ่งไม่สามารถจะใช้อาวุธได้เลยเพราะ เจ้าหน้าที่ของเราที่ รอดจากการเสียชีวิตเนี่ยได้บอกว่าก็เห็นคนที่ยิงอยู่ในกลุ่มของประชาชน อย่างไรก็ตามเขาไม่สามารถจะใช้อาวุธได้เลยเพราะว่าก็วิ่งกันไปวิ่งกันมาถ้ายิงนั้นก็โอกาสที่จะพลาดไปโดนประชาชนเนี่ยมีสูง เขาจึงตัดสินใจที่ไม่ใช้นะครับนั่นเป็นเรื่องซึ่งเป็นสิ่งที่ดีของของกำลังพลของเราซึ่งเขาไม่อยากทำให้ปัญหาเนี่ยมาลุกลามบานปลายต่อไปนะครับ สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เราไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นในวันที่วันที่สิบนะครับ
ค่ะ
การดำเนินการในช่วงนั้นเราก็ได้แต่ประคองสถานการณ์ให้ ให้มันไม่เกิดเหตุรุนแรงเกิดขึ้นแล้วก็ถอยถอนกำลังออกมานะครับแล้วก็เชื่อว่าสังคมนั้นคงจะ ได้ ได้ เชื่อในสิ่งที่ทางสื่อต่างๆได้เสนอนะครับอันนี้ผมยืนยันว่าสื่อต่างๆที่ได้ให้ภาพมานั้นมีทั้งสื่อภายในประเทศสื่อต่างประเทศนะครับ เป็นสิ่งยืนยันได้ว่าเขาใช้อาวุธอย่างรุนแรงนะครับอันนั้นเป็นเป็นสิ่งที่ผมอยากเรียนให้ทราบต่อเหตุการณ์เมื่อสองสามวันที่ผ่านมานะครับก็มีการใช้อาวุธดังกล่าวอีกในวันนั้นท่านนายกได้เรียนให้ทราบแล้วว่าเราได้รับมอบภารกิจให้ดูแล ย่านสีลม ไม่ให้เกิดการบุกรุกเข้าไปมีผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจทหารก็วางกำลังนะครับรวมทั้งการป้องกันตนเองจากบทเรียนในวันที่สิบที่ผ่านมาว่าป้องกันไม่เข้ามายิงที่ตั้งของทางทหารได้แล้วแบ่งหน้าที่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยให้ตำรวจเนี่ยได้ดูแล มวลชนสองกลุ่มซึ่งมาแสดงความคิดของตัวเองนะครับค่อนข้างจะมาเผชิญหน้ากันตำรวจก็ได้วางกำลังในส่วนนี้แล้วก็ดูแลอย่างไรก็ตามผมคาดว่าตำรวจเองแล้วเราเองก็ไม่คาดคิดว่าจะมีคนจิตใจอำมหิตที่จะใช้อาวุธในยิงเข้าไปในกลุ่มประชาชนได้นะครับแล้วก็อย่างที่ทราบบางคนนั้นไม่ได้อยู่ในการชุมนุมด้วยแต่บ้านเรือนอยู่แถวนั้นนะครับก็ได้รับผลกระทบอันนี้ก็เป็นสิ่งที่
ค่ะ
เราเราได้เรียนรู้จาก เหตุการณ์ที่มีจริงนะครับแล้วต้องยอมรับว่าขณะนี้นะมันมีกองกำลังนะครับเพราะฉะนั้นมาตรการทางทหารเนี่ยก็จะต้องมีมาตรการที่เข้มข้นขึ้นแล้วก็ต้อง รัดกุมด้วยนะครับ
ค่ะผ่านมาหลายวันแล้วพอพอจะบอกได้บ้างหรือยังคะว่ากองกำลังดังกล่าวเนี่ยคือใครกลุ่มไหนอย่างไรรวมไปถึงอาวุธสงครามเหล่านั้นนะคะ
อ่า
หรือว่าหรือว่าเราเรามีภาพภาพภาพหนึ่งให้ประชาชนหวาดกลัวมากว่าตอนนี้กำลังมีผู้ก่อการร้ายเรากำลังถูกคุกคามเราไม่ปลอดภัยเลยประเทศเราเนี่ยแล้วเราต้องอยู่ภายใต้กฎหมายที่เข้มแข็งมากแต่ว่าแล้วผู้ก่อการร้ายคือใครตรงนี้พอจะมี
ผมผม
เราเราคงพูดได้ครับในระดับหนึ่งนะครับ ข้อแรกก็คือว่า มีบางคนเนี่ย เขาเปิดตัวเขาเองมาตลอด ถูกต้องไหมครับเขาประกาศมาตั้งแต่อาจจะปลายปีที่แล้ว บอกเขาเนี่ยกำลังฝึกกองกำลังคนนั้นคนนี้อยู่นะครับมาเชื่อมโยงกับทางการชุมนุมทางการเมือง
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ผมว่าก็มีการทำงานที่ตอนหลังก็เปิดเผยพอสมควรตรงนั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือจากการที่เราจับกุม
ค่ะ
บุคคลที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในวันที่สิบนะครับแล้วก็มีการครอบครองอาวุธนะครับขณะนี้การสอบสวนก็มีการดำเนินการอยู่ ก็น่าจะสามารถที่จะขยายผลไปได้
อืม
นะครับแล้วก็ปฏิบัติการต่างๆแนวทางต่างๆเนี่ยเราเริ่มเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
นะครับแม้กระทั่งในเหตุการณ์ ที่สีลมนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสองเนี่ย